หนึ่งสตาร์ท
ก็ ครับแรงอัดสูงอยู่
โอเค หนึ่งสตาร์ท
ก็ ครับแรงอัดสูงอยู่
โอเค พอ
สูบสองร้อยยี่สิบห้าครับผม ถือว่าได้ครับ สูบสามตัด พอพอ ตัด
สูบสี่สตาร์ท
พอ ไปสี่สิบนะผม
โดยรวมแล้วเป็นไงครับ
ถือว่าได้ครับแรงอัดดีอยู่ครับ
โอเค
หลังจากที่ทำการวัดกำลังแรงอัด Suzuki Swift ทั้งหมด สี่ สูบแล้วนะคะกำลังอัดสมบูรณ์ดีค่ะ จึงบำรุงรักษานะคะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ สารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ แก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย เคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบค่ะ จากนั้นค่ะ ทีมช่างก็ทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ และชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ถอดออกมาประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์นะคะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์เสร็จสมบูรณ์ค่ะ พร้อมที่จะทำการตรวจสอบในส่วนของระบบเกียร์ค่ะ ทีมช่างนะคะก็ทำการเปิดอ่างก้นแท้งเกียร์นะคะ เพื่อตรวจเช็คกรองเกียร์ค่ะ แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดกรองเกียร์ค่ะ แล้วก็อ่างก้นแท้งเกียร์นะคะ แล้วก็จะนำน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าระบบค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมว่าควรเลือกใช้น้ำมันเกียร์นะคะ ให้เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูก้นกองเกียร์กัน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับผมอ่าเบื้องต้นถามก่อนอ่าเดินทางจากไหนครับ
เอ่อมาจากจังหวัดนนทบุรีอะค่ะ
นนทบุรี
นะ
อาการเครื่องยนต์เป็นไงครับ
คือตอนแรกอะค่ะมันก็เหมือนแบบว่าอืมขับรถมาแล้วมันกระตุกอะค่ะ
กระตุก
ค่ะเหมือนแบบมันกระตุกแล้วก็
นะครับ กระตุก
มันมีกลิ่นแอร์อะค่ะ
กลิ่นแอร์เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ใช่ใช่ กลิ่นแอร์มันเหม็นนะคะ
เหม็น
ค่ะ
เหม็นนะฮะกลิ่นแอร์เหม็นมีกลิ่นเหมือนกลิ่นฉี่หนูอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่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 ค่ะ
อ่าแล้วก็ระบบแอร์ไม่ค่อยเย็นด้วยไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม นะครับเนาะแล้วก็อ่าคันนี้เดินทางจาก
จังหวัดนนท์ค่ะ
จังหวัดนนทบุรีนะครับผม
ค่ะ
อ่า Suzuki นะครับผมอ่า Swift เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า Suzuki Swift อ่าอาการเบื้องต้นนะฮะอย่างที่พี่เขาแจ้งมานะฮะอย่างที่พี่อาการรถบอกอ่าบอกอาการรถมาอ่าลักษณะนะฮะคันนี้นะฮะเกี่ยวเนื่องจากที่วิ่งและกระตุกนะครับเกิดจากอ่าของเหลวนะฮะอย่างเช่นน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์หมดสภาพแล้วก
อืม็
อ่าหัวเทียนนะครับระบบคอยระบบเครื่องยนต์หัวฉีดครับผมเพราะว่าคันนี้ได้เติมอ่า
อี ยี่สิบ
อี ยี่สิบ นะครับผมจะทำให้เวลาวิ่งเครื่องยนต์ drop นิดนึงนะฮะแต่ก็ใช้ได้นะฮะนะครับแล้วก็ระบบแอร์ระบบแอร์อ่าไม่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 เย็น
มีกลิ่น ไม่เย็น
ใช่ค่ะมันไม่
ไม่ฉ่ำ
เย็นไม่ฉ่ำ
ฉับ
ไม่ฉ่ำไม่เย็นนะฮะแล้วก็มีกลิ่นนะครับเกิดจากอ่ากรองเกียร์นะฮะแล้วไอ้ไม่โทษทีอ่ากรองแอร์
กล้องกล้องแอร์
กรองแอร์แล้วก็คอยเย็นข้างในนะฮะอ่าตัน
ตัน
นะครับผมตอนนี้ทำการอ่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็แว็กเติมน้ำยาอะไรให้ใหม่
อืม
ค่ะ
นะครับผม
ครับคือจะจะต่ออย่างนี้ฮะเสริมอีกนิดนึงว่า
แล้วก็ อืม
Suzuki Swift เนี่ยการใช้งานนะครับใช้ทุกวันไหม
ค่ะ ใช้ทุกวันค่ะไปทำงาน
ใช้ทุกวันวันหนึ่งกี่กิโลครับ
ประมาณสักสามสิบกว่าโลอะค่ะ
อี ยี่สิบ ใช้ได้แต่แต่วงเล็บนะฮะคันนี้นะครับจุดอ่อนของเขาคือระบบหัวฉีดนะครับ อี ยี่สิบ ใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับแต่ควรจะต้องสลับกับ เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า
อืม
นะครับ อี ยี่สิบ จะมีในเรื่องของเอทานอลผสมค่อนข้างสูง
ใช่
ซึ่งจะทำลายระบบ O-ring ด้านในถึงแม้ O-ring จะรองรับ อี ยี่สิบ
อืม
ผมบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะ Suzuki Swift เป็นเยอะมากและอีกจุดหนึ่งก็คือการส่งกำลังนะครับก็คือระบบเกียร์การเปลี่ยนถ่ายทุก สามหมื่น โลวันนี้คันนี้ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะครับหนักอยู่
หนัก
ค่ะ
กว่าจะจะจบก็หลายรอบนะฮะ
เหมือนกัน
ค่ะ
ต้องลองลอง test หลายรอบนะฮะลอง test ลองอะไร
ใช่ครับเพราะว่า รถหนึ่งคันเนี่ยเราไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้ววิ่ง test แล้วส่งรถเลยไม่ใช่นะเราต้อง test เพื่อความแน่ใจก่อนนะครับในการใช้งานอีกจุดหนึ่งที่เราเจอบ่อยที่สุดใน Swift ก็คือชุดจุดระเบิด
ใช่
ในห้องสันดาปตอนนี้ต้องระวังด้วย
ค่ะ
การเปลี่ยนหัวเทียน การเปลี่ยนคอย นะครับ สอบถามร้านที่เราจะเปลี่ยนเลย ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วต้องหายนะ นะครับ
อืม
ผมฝากอย่างนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากดึงหัวเทียนออกมา ดึงคอยออกมา เปลี่ยนหัวเทียนคอยเดิมใส่กลับไปรถก็กระตุกเหมือนเดิม
อ๋อ
อาการสั่นกระตุกรถเกียร์กระตุกนะครับ จุดหนึ่งก็คือจากเครื่องยนต์ อาจารย์เต้ยเคยพูดไว้หลายครั้งนะครับ เครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ เกียร์ก็ไม่สมบูรณ์ด้วย เพราะคำสั่งจากเครื่องยนต์ไปไม่ได้
อืม
นะครับ อันนี้ฝากบอกเจ้าของด้วยว่า อาการรถเกียร์กระตุกไม่ใช่เฉพาะเกียร์อย่างเดียว จะมีส่วนของเครื่องยนต์ด้วย
อืม อืม
นะครับ ต้องฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ อาจารย์เต้ยครับมีอะไรเสริม
ก็ไม่มีอะไรเสริมครับจะก็ต้องถามว่าลูกค้าไปลองมา
อ่าไปขับขี่เป็นไงบ้าง เมื่อกี้ไปทดสอบไปขับขี่
เป็นไงบ้าง
ก็รถมันก็นิ่มขึ้นน่ะค่ะ
มา อืม
นี่มันขึ้น
ขับนิ่มขึ้นแล้วก็แอร์มันก็ฉ่ำขึ้นแล้วก็กลิ่นเหม็นก็ไม่มีแล้วพี่ก็ก็แนะนำว่าจริงๆแล้วอะเราจะ
อ่า
ไม่แนะนำให้เติม อี ยี่สิบ อย่างที่พี่บอกว่ามันเติมได้แต่ว่าเราควรที่จะเปลี่ยนหรือว่าสลับเพราะว่า
ใช่ครับ
สลับกันใช้
ทางศูนย์น่ะค่ะตอนที่ไปออกรถเขาแจ้งว่าเฮ้ยคุณควรเติม อี ยี่สิบ เพราะว่ามันประหยัดรถรุ่นนี้มันประหยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแนะนำแบบนี้เลยว่าเติม
อื ม
ครับ
แต่เฉพาะ อี ยี่สิบ ส่วนตัวเหมียวเนี่ยก็เติม อี ยี่สิบ มาตลอดน้อยที่จะเป็น
มาตลอด
เก้าห้า
ใช
อะไรอย่างเงี้ยน้อยมากอะค่ะ
่ ครับ
ทีนี้พี่เขาก็เลยแนะนำว่าควรควรสลับเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสลับเปลี่ยนกัน
ใช่ครับกรองน้ำมันเครื่องอ่ากรองกรองน้ำมันเบนซินอีกจุดหนึ่ง
อีกจุดหนึ่งครับผม
ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ค่ะ
การเติมน้ำมันเลือกคุณภาพอ่าคุณภาพน้ำมันนะครับ ที่ดีใส่ในรถนะครับ รถเราเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นอีโคคาร์ นะครับ การใช้ อี ยี่สิบ ใช้ได้ ใช้ เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบเอ็ด ก็ใช้ได้ ประหยัดเหมือนกันครับ เพราะเครื่องยนต์มันต่ำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในการฉีดนะครับของ เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ไปเนี่ย การจุดระเบิดเนี่ยมันก็เท่ากับ ยี่สิบ อยู่แล้ว แต่มันประหยัดกว่า เพราะมันฉีดน้อยกว่า
อืม
อี ยี่สิบ มีการระเหยมากกว่าแล้วทำลายระบบเครื่องยนต์มากกว่าด้วย
ใช่ระเหยมากกว่า จะกัดท่อ
อืม
มันจะกัดระบบท่อนะครับฝากไว้นะครับ
จะกัดระบบท่อนะ ครับผม
เยอะเลยข้อมูล
ใช่
เยอะเยอะ
นะครับ
ไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
คราวนี้ก็เป็น
ขับอย่างเดียว
เป็นข้อมูลในการใช้งาน มีปัญหาโทรมาปรึกษาทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ค่ะ
ครับ
ได้
นะครับอาจารย์เต้ยผมแล้วก็อาจารย์ช่าง อาจารย์ใหญ่
ได้
ตอนนี้อยู่ระยองก็ รอให้คำปรึกษาเพื่อที่จะให้เจ้าของรถเองเนี่ยใช้งานรถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วเวลาซ่อม maintenance ดีเนี่ยก็ต้องถูกตังค์ด้วย แล้วรถต้องจบใช้งานได้
ได้
นะครับ อ่า วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่เดินทางเข้ามานะครับ
ค่ะ
ให้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราดูแลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับทาง YouTube Channel นะครับ แล้วก็ฝากนะครับ ครอบครัว Suzuki Swift นะครับ มีปัญหาโทรศัพท์ปรึกษาใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ